หมุนข้างๆเลย ครับนี่กินกับหมูแตง เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วนะครับ วันนี้โคราชาจะทำเป็น <coughs> น้ำพริกน็อค ชุดของโคราชาเองนะครับ น้ำพริกน็อคใส่ปลาธรรมชาติปลาพงแห้งนี่นะครับ นี่
Wow.
มาเลยจากคลิปที่แล้วน้องบ่าวส่งมาให้หมดแล้วครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็นี่เกลือชูรส ถั่วเน่านะครับตามด้วยพริก มะเขือเทศหอมแดง ต้นหอมผักชีอันนี้ผมกลับมานะครับก็จะมีมะทั่วมะแตงแล้วก็ผักชีโวข้างนอกนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเรามาจีมะเขือเทศก่อนนะครับผมครับ เราสั่งจะย่างก่อน จีเลยครับ หอมอันนี้มันจะหอมนะครับผม หอมและอร่อย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะกินยา อืม ก็พริกนะครับผม ช่วงนี้เลย แบบนี้เลยครับผม พริกไม่ใช่ใส่เยอะนะครับเผ็ด <laughs> ก็อุ่นปลาไปด้วยนะครับ อุ่นข้างๆเลย อืม ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับต้องค่อยๆย่างไป ไม่อย่างนั้นมันจะไม่สุกข้างในนะครับ เอาละครับนี่สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว ชันเอาออกก่อนนะครับผม ปลานะครับ ใส่นี้ก่อน ใส่รวมตรงนี้เลยครับ เอาพริกด้วยนะครับ อุ้ยพริกก็สุกแล้ว ตัวก่อน มะเขือเทศ สุกหรือยังครับผมสุกแล้วสุกแล้วโอ้นี่สุกแล้วเหนียวด้วย <laughs> ได้กินปลานะครับผม <laughs> เอาละครับ <laughs> ต่อไปก็เราจะ นี่ เตรียมเครื่องแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ อีก ใส่มะเขือเทศก่อนนะครับ เอาเฉพาะข้างในมันนะครับ ครับ มะเขือเทศเสร็จแล้ว ใส่ปลาเลยนะครับผม อืม ปลาแห้งมันจะมี กลิ่นหอมอร่อยนะครับผม ใส่เกลือนิดหน่อย เอาละครับผม เสร็จแล้วนี่ใส่ถ้วยแล้วนะครับ กันนอกแล้วนะครับ นี่ครับผม
Wow.
ต้นหอมผักชีครับผม นี่ก็ใส่แล้วนะครับ เอาละครับผมนี่เดี๋ยวเราจะน็อกแล้วนะครับใส่ชูรสลงไปนะครับผงนัวครับผม เกลือเมื่อกี้ใส่ไปแล้ว <coughs> นี่ใส่อีกนิดเดียวก็พอละ ขัดไม่ได้ถั่วเน่านะครับ โดย ครับเป็นน้ำพริกน็อกนะครับ ไม่ใช่น้ำพริกอ่องนะครับผม อืมน่ากินไหมครับ คุณผู้ชมชุดนี้นี่ อร่อยแน่ครับ ฉันจะไม่ใส่น้ำเยอะนะครับ มันจะไม่อร่อย เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผมนี่ น้ำพริกนอกนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะการชิมแล้วนะครับ อนุญาตใช้มือนะครับผมน้ำพริกนอกใช้ช้อนไม่ได้นะครับนี่กินกับมะแตง เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม กลิ่นหอมของ หอมแดงที่จริงมันใส่กระเทียมก็ได้นะวันนี้ครัวฉันไม่ได้ใส่กระเทียมนะครับ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป ปลามันอร่อยครับมันหอมมันหวานปลาธรรมชาติเนี่ยนะครับผม ก็มา ใส่ <coughs> มะเขือเทศลงไปหมูเน่าแหมอ้าเล่าเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม มาครับมาครับ กับก็มีมะถั่วขี้วัวนะครับ ผักนอก แล้วก็มาแตงนะครับผมแตงกวานี่แหละครับ ผักสดๆแบบนี้เลยอร่อยแน่ๆครับผมผมอนุญาตใช้มือครับผม กินน้ำพริกนอกไม่ต้องใช้ช้อนนะครับ ข้างนอกครับผม หนอนนี้ญาติเอามาให้นะครับ มันทำไรทำสวนอ่ะเลยเยอะหน่อยเอา แบบนี้เลย สมุนไพรนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ